ปริ้นใบปะหน้าได้ลื่นไหลจัดการง่ายในคลิกเดียวก็คือรุ่น เอ็ม พี สี่สิบสอง ตัวนี้เลยค่ะสำหรับเครื่องรุ่นนี้นะคะ ก็คือดีไซน์สวยงามมากเป็นสีขาวมินิมอลโดนใจหลายๆคนแน่นอนค่ะ การสั่งงานนะคะ สามารถสั่งผ่านมือถือหรือคอมก็ได้ค่ะ ผ่านมือถือนะคะ ก็คือง่ายในคลิกเดียวแบบนี้เลยนะคะ สามารถปริ้นได้ทั้งใบปะหน้านะคะ ฉลากสินค้า บาร์โค้ดนะคะ ต่างๆก็คือสามารถปริ้นได้เลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างงานปริ้นที่ออกจากเครื่องรุ่นนี้กันนะคะ นี่เลยค่ะ เนื้องานนะคะก็คือคมชัดสวยงามมากๆเลยค่ะ ตัวเครื่องนะคะมีหน้ากว้าง หนึ่งถึงหนึ่งร้อยแปด มิลเลยนะคะ ก็คือสามารถใส่ขนาดสติกเกอร์ได้ตั้งแต่ สี่สิบถึงหนึ่งร้อยแปด มิลเลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็กดที่ตะกร้าได้เลยค่ะ